สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยว
ทำไมไม่แกะนมเลยจ้ะ
เพลินยองออนทัวร์นะจ๊ะ ที่ตลาดน้ำเกาะกลอยจังหวัดระยองจ้า นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ ของขายเยอะมากค่ะทุกคน มีทั้งมะม่วงเบาน้ำปลาหวานนะคะ เกาลัด แล้วก็มีอาหารทะเล มีไอศกรีมค่ะ มีหอยนางรม อันนี้ลูกสาวเรามาเลือกเนื้อย่างจ้า มีหลายรสเลยนะ รสชาติอร่อยมากเลย แล้วก็มีกระเพาะปลา มีผัดไทยโบราณ โอ้โห ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลองมาเที่ยวดูเที่ยวชม มาลองชิมกันนะคะ วันนี้วันแรกค่ะทุกคน
ทะเลอยู่แล้ว
ของกินเยอะมากจริงๆ
ของกินเยอะมากเลย
นี่นะคะ เราก็พาดูบรรยากาศด้านในนะคะ ร้านค้าเยอะมากจริงๆ
งานที่ระยองนะคะ ก็เซ็นทรัลมา
ร้านดังในระยองเยอะแยะเลย รสชาติอร่อยถูกปากค่ะ
เคบับ ทุกคน
อันนี้ค่ะ เคบับ
เคบับไก่นะคะทำใหม่ๆเลย
เครื่องแน่นรสชาติอร่อยค่ะ ไปอุดหนุนกันนะคะ